ในเมื่อผู้คนให้ความสนใจกับรถ อี วี มากขึ้นเรื่อยๆ เราจะมาสรุปกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยได้เปิดตัว อี วี ไปแล้วกี่รุ่น เริ่มกันที่ Ora Good Cat เวอร์ชันประกอบไทย ที่คราวนี้จะมาพร้อมกับการปรับอุปกรณ์ใหม่ ทั้งคันเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัย ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายใหญ่ขึ้น ย้ายเบรกมือไปควบคุมที่จอ ปรับชุดแต่งของรุ่น จี ที และอัปเกรดขุมพลังใหม่ในราคาที่ถูกลง แถมถ้าใครซื้อในปีหลังๆ ราคาก็จะถูกลงไปอีก จริงมะ แม้ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะมี ไอ เอ็กซ์ วัน แต่ในไทยจัดเวอร์ชันสปอร์ตกว่าอย่าง ไอ เอ็กซ์ ทู ที่ใช้พื้นฐานเดียวกันทำตลาดเพียงแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น แต่ค่าของที่ให้มานั้นก็ถือว่าแน่นพอควร มาถึงสายหรูกันบ้าง Maserati ก็ออกรุ่น Gran Turismo Folgore หรือก็คือเวอร์ชัน อี วี ของรุ่นนี้นั่นเอง แน่นอนว่าตัวรถนั้นก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นได้อีก แถมยังเป็นเวอร์ชัน อี วี ครั้งแรกของซีรีส์นี้อีกด้วย มาถึงฝั่งเจ้าตลาด อี วี อย่าง บี วาย ดี ที่ได้ปรับอุปกรณ์ Atto ทรี ทั้งการตกแต่งที่เน้นสีดำเป็นหลักขยายจอให้ใหญ่ขึ้น และมีรุ่นย่อยใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นได้ ส่วนราคาจำหน่ายเรียกได้เลยว่าปรับขึ้นปรับลงกันรัวๆ จนลืมไปว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนแบรนด์เก่าจากบริษัทใหม่อย่าง Kia ก็ได้เปิดตัว อี วี ไนน์ เอส ยู วี เรือธงพลังงานไฟฟ้าที่มาพร้อมกับข้าวของเต็มพิกัด และงานดีไซน์ที่ดู international ส่วนราคาจำหน่ายต้องเรียกว่าสมกับเป็นเรือธงจริงๆ ส่วน เอ็ม จี เองก็ได้ส่ง แซด เอส อี วี เวอร์ชันฉลองครบรอบร้อยปี แต่พอดูในภาพรวมปุ๊บ มันคือเวอร์ชันเพิ่มสีตัวถังดีๆนี่เอง จริงมะ ส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ไฟว์ หรือ ไอ ห้า ก็จะมาพร้อมกับรุ่นย่อย Inspiring ที่ตัดเข้าของบางอย่างเพื่อให้ราคาถูกลง และสามารถเข้าถึงรุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นอีกเช่นกัน ส่วน Deepal นั้นก็จะมีการกระตุ้นตลาดอีกเล็กน้อย นั่นก็คือรุ่น เอส ศูนย์ เจ็ด จะมีการเพิ่มรุ่นขุมพลังที่แรงขึ้นกว่าเดิม ตรงกันข้ามกับ แอล ศูนย์ เจ็ด ที่จะออกรุ่นย่อยใหม่ที่มีขุมพลังเล็กลง และราคาถูกลงอีกด้วย แต่เลขราคานั้นก็แอบกวนดีเหมือนกันนะ แค่สลับตำแหน่งแค่นั้น แม้ดีไซน์จะดูง่วงๆ แต่ตัวรถมันก็แอบน่ารักอยู่เหมือนกันสำหรับฉางอันลูมิน ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์เป็นแบบ สาม ประตู พร้อมภายในสไตล์ unique แต่ทว่ายอดขายนั้นกลับน้อยกว่าที่คิด เพราะว่ามีคู่แข่งตัวเป้งมาบุกตลาดอย่างรุ่นนี้ครับ เพราะตัวเนต้าก็มีการ minor change ในชื่อ เนต้า วี ทู ที่มาพร้อมกับราคานั้นอาจจะดูห่างกันเป็นแสน แต่สิ่งที่ได้นั้นกลับเยอะกว่าทั้งประตูที่เยอะขึ้น ความปลอดภัยที่จัดเต็มกว่าเดิม และหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เรียกได้ว่าหลายคนนั้นยอมกัดฟันเพื่อเอารุ่นนี้ไปไม่น้อยเลย และที่สำคัญรุ่นนี้ประกอบไทยด้วยนะ อีกหนึ่งตัวเป้งอย่าง เอ็ม จี โฟร์ ที่มาพร้อมกับรุ่นปรับอุปกรณ์ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนใหม่ รวมไปถึงรุ่น X-Power ที่มาพร้อมขุมพลังแรงขึ้น ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบพอเพียงแล้วก็ก็จะมีขุมพลังที่มาแนวเดียวกัน แต่กำลังนั้นจะแรงน้อยกว่า แถมยังมีเวอร์ชันประกอบไทยในตัวปกติที่มีราคาถูกลงอีกด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ที่มันดู Advanced กว่านั้น ให้แนะนำ เอ็ม จี Cyberster ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูปราดเปรียวตามสไตล์รถเปิดประทุน พร้อมกับภายในที่ดูแอบอลังการในราคา สอง ล้านกว่าๆ แถมในช่วงปลายปีก็จะมาพร้อมกับสีเบจหลังคาแดงอีกด้วย ทางด้านแบรนด์ Honda เองก็จะมาพร้อมกับ อี เอ็น วัน ซึ่งจะเป็น เอช อาร์ วี เวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า มาพร้อมภายในที่อลังการได้อีก รวมไปถึงตัวแพลตฟอร์มที่จะรองรับสำหรับ อี วี เท่านั้น น่าเสียดายที่ว่ารถคันนี้มาในแบบเช่าซื้อเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องไปเช่าเอาเอง แต่ถ้าเกิดให้ครอบครองแล้วก็ทำไม่ได้ครับ ทางด้านแบรนด์ H เอียงอย่าง Hyundai ก็ได้เปิดตัว Ioniq หก สมาชิกใหม่ในรูปแบบซีดานสี่ประตู มาพร้อมภายในที่ดูเรียบง่าย แต่ภายนอกนั้นโฉบเฉี่ยวขั้นสุด แถมราคาอยู่ที่ สอง ล้านมีทอนอีกด้วย และแน่นอนว่าโอกาสที่ตั้งโรงงานในเมืองไทยนั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพิ่งรุกตลาดใน อี วี เก้า ไม่ทันไร Kia ก็ได้ส่ง อี วี ไฟว์ เข้ามาเสริมทัพ แม้ว่าจะมาในสไตล์ อี วี ไนน์ ย่อส่วน แต่การขับขี่นั้นจะถูกใจสายนุ่มอย่างยิ่ง แถมมาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ในรอบ ห้า ปีอย่างเจฟชาร์เทอร์อีกด้วย ส่วนฝั่ง Tesla เองก็จะมีการอัปเกรดโมเดล Y ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนว่าเซ็นเซอร์ทั้งหมดก็จะกลายเป็นกล้อง รวมถึงปรับสีอีกเล็กน้อย พร้อมกับล้ออลลอย สิบเก้า นิ้วลายใหม่ ขณะเดียวกัน Tesla Model ทรี ก็จะมีการเพิ่มรุ่น Performance ซึ่งแน่นอนว่าจะอัปเกรดทั้งภายนอกและภายในให้ดูสปอร์ตขึ้น ส่วนขุมพลังนั้นแน่นอนว่าจี๊ดจ๊าดกว่าเดิมชัวร์ส่วน Lotus ก็ได้อัปเกรดอุปกรณ์ให้กับ Electra บางอุปกรณ์ที่ต้องสั่งเพิ่ม คราวนี้ก็จะให้มาจากโรงงานเลย เรียกได้ว่า save เงินกันแบบเห็นเห็นสานต่อความสำเร็จจาก Maxus ไนน์ เอ็ม จี ก็ได้เปิดตัว Maxus เซเว่น เพื่อเจาะกลุ่มตลาดครอบครัวในราคารถที่ไม่ถึง สอง ล้านบาท แต่ดูเหมือนว่ายอดขายมันจะเงียบๆ จึงต้องมีการลดราคาในช่วงครึ่งหลังของปีนั่นเอง ใครอยากได้ซีรีส์ ห้า พลังไฟฟ้าในรูปแบบแวกอน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เปิดให้คนไทยได้จับจอง ไอ ไฟว์ Touring ที่จะมาแค่ไม่กี่คันเท่านั้น และได้ข่าวว่าพอเปิดรับจองปุ๊บก็เกลี้ยงเลยครับ มาดูรุ่นเล็กกันบ้าง เมื่อวู่หลิงก็ได้เปิดตัววิงกัวในสเปคไทย ที่แน่นอนว่าจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น แต่จะเลือกได้ว่าจะเอาแบบธรรมดาหรือชาร์จ ดี ซี ได้ ซึ่งราคานั้นห่างกันนิดเดียวจริงๆสำหรับ Volvo เองก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อและเพิ่มสีใหม่ให้กับ ซี สี่สิบ ในเวอร์ชันคูเป้ โดยจะใช้ชื่อ อี ซี สี่สิบ ขณะเดียวกัน เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นั้นอาจจะดูสับสนไปหน่อยจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น อี เอ็กซ์ สี่สิบ แต่ดูเหมือนว่าเวอร์ชัน Plug-in Hybrid นั้นก็เลิกทำตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน อี วี ซีดานอย่าง Taycan ก็มีการ Minor Change ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าจะมีการปรับดีไซน์และสมรรถนะให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งรุ่นปกติและรุ่น Crossover มาดูฝั่งพันธมิตรอย่าง Zeekr กันบ้าง ก็ได้เปิดตัว Zeekr X ซึ่งแน่นอนว่าจะใช้พื้นฐานบน Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ บนตัวถังที่ดูหรูหราและกว้างกว่านั่นเอง สำหรับ Mini ก็ได้เปิดตัว Mini Cooper อี วี โฉมใหม่ ที่มาพร้อมกับรูปทรงที่ดูทันสมัยขึ้น และราคานั้นกลับมาช็อกโลก เพราะว่าอยู่ที่ไม่ถึง สอง ล้านบาท ซึ่งก็ไม่ได้เห็นราคานี้มากี่ปีแล้วละเนี่ย แต่ถ้าใครชอบสไตล์บึกบึน ก็มีรุ่น Aceman ให้เลือก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูแกร่งขึ้น และสีตัวรถที่จะดูพิเศษกว่าเดิมอีกด้วย แต่ถ้าใครชอบไซส์ใหญ่ แนะนำ Mini Countryman อี วี ที่มาพร้อมกับตัวรถที่ใหญ่เบ้ง แต่อย่าลืมนะครับ คันนี้นำเข้าจากฝั่งยุโรป ซึ่งราคานั้นแพงแน่นอน ส่วนตัวประกอบไทยจะมีเฉพาะ Plug-in Hybrid เท่านั้น สำหรับเจ้าโลมาน้อยอย่าง Dolphin ก็ได้เวลาประกอบไทยอย่างเป็นทางการ แม้สเปคจะเหมือนเดิม แต่สีตัวรถนั้นก็จะมาในแนวโทนสุขุมมากขึ้น แถมราคานั้นถูกลงกว่าเดิมได้อีก มาแค่รุ่นเดียวก็อาจจะรู้สึกเหงา เพราะว่าคราวนี้เนต้าก็ได้ส่งรุ่น X มา แม้ออปชั่นจะไม่หวือหวา แต่ดีไซน์มันก็ร่วมสมัย แถมราคานั้นเข้าถึงง่ายอีกด้วย แม้เปิดตัวในสิงคโปร์ไปเมื่อต้นปี แต่สำหรับมาคานก็ได้เปิดให้คนไทยได้สัมผัสกันเมื่อเดือนสิงหาคมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าตัวรถจะเป็นไฟฟ้าล้วนๆ สร้างบนพื้นฐานเดียวกับ Audi เอ ซิก ส่วนตัวสันดาปนั้นยังคงมีอยู่ในรุ่นที่แล้วนั่นเอง ส่วนแบรนด์เฉอหลีที่กลับมาไทยอย่างเป็นทางการ ก็ได้ส่งทั้ง Omoda ซี ห้า อี วี หรือก็คือ อี ห้า ในต่างประเทศ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูร่วมสมัย และดึง โฟร์ อีฟ มาเป็นพรีเซนเตอร์ แถมยังพาเพื่อนอย่าง Jaecoo ซิก มาอีกด้วย ซึ่งตัวรถนั้นก็จะดูบึกบึนและแข็งแกร่งกว่าเดิม มีให้เลือกทั้งขับหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ แม้จะไม่เน้นทำราคาแบบตลาดแตก แต่ XPeng ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีจัดเต็มในรุ่น จี ซิก ซึ่งแน่นอนว่าแม้ดีไซน์จะเรียบง่าย แต่พิษสงนั้น ส่วน Mercedes-Benz ก็ได้ควงคู่รถ อี วี ทั้ง อี คิว อี สามร้อย สำหรับใครที่ชอบ อี คิว อี ในดีไซน์เรียบง่าย ซึ่งณเวลานั้น อี คิว อี ในบ้านเราจะมีแค่ตัวโหดเท่านั้นกับ อี คิว เอส เอส ยู วี ที่จะมาเป็นแบบแต่งจัดเต็ม และที่สำคัญได้รับรางวัลรถ อี วี แห่งปีไปนอนกอดด้วย ส่วน บี วาย ดี ก็มีรุ่น เอ็ม ซิก ที่เอา อี ซิก นั้นมาทำให้ดูหรูหราขึ้น มาทำตลาดในไทยอีกด้วย แม้ตัวรถจะดูเก่าๆหน่อยเพราะเปิดตัวมานานแล้ว แต่ความอเนกประสงค์นั้นบอกเลยว่าจัดเต็ม ช่วงเดือนกันยายนต้องเรียกว่าศึก อี วี หรูนั้นมาแบบดุมากๆ เริ่มตั้งแต่ Avatr สิบเอ็ด ที่จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของฉางอัน มาในรูปทรง crossover ที่ดูแปลกตากว่าใครเพื่อน ส่วน จี เอ ซี Aion ก็ส่ง Hyptec เอช ที มาเกทับ ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นหลักอยู่ที่ประตูปีกนกที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเพียบ และ Zeekr ศูนย์ ศูนย์เก้า ที่จะมาพร้อมกับความอเนกประสงค์เต็มพิกัด พร้อมกับเทคโนโลยีและงานวิศวกรรมต่างๆ จาก Volvo อี เอ็ม เก้าสิบ นั่นเอง ซึ่งรุ่นนั้นไม่มาขายในไทยนะครับ และมาถึง อี วี ตัวตึงอย่าง Ioniq ไฟว์ เอ็น ที่แน่นอนว่าพลิกเครื่องจากรุ่นธรรมดาเพื่อให้ตัวรถนั้นขับมันยิ่งขึ้น และได้ข่าวว่าพี่อูสปินนายก็ได้ครอบครองไปที่เรียบร้อยแล้ว Porsche Macan มาแล้ว Audi ถ้าไม่มาก็แปลกอยู่ ก็ได้ส่ง คิว ซิก e-tron เข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าตัวรถนั้นจะดีไซน์ในสไตล์ Audi แต่งานวิศวกรรมนั้นมันคือ Macan ชัดๆเลย มาถึงกระบะ อี วี รุ่นแรกของไทยอย่าง Ritala อาร์ ดี ซิก กันบ้าง แน่นอนว่าแบรนด์นั้นก็จะมาจากเครือจีหลี พร้อมดีไซน์ตัวรถล้ำสมัย และขุมพลังก็จะมาเป็นแบบ อี วี ล้วนๆ และดีไม่ดีน่าจะเป็นกระบะรุ่นแรกที่มีแต่เกียร์ออโต้ให้เลือกเท่านั้น มาถึงแบรนด์หรูของฝั่ง บี วาย ดี อย่าง Denza ที่ได้ออก ดี ไนน์ มาพร้อมกับความหรูเต็มพิกัดทั้งภายนอกและภายใน และแน่นอนว่าช่วงล่างเทคโนโลยีเพียบจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปลองขับเองอ้อ Denza นั้นก็ได้เลเวออโตโมทีฟมาดูแลแบรนด์เช่นเคย ทำธุรกิจการบินยังไม่พอ จุนเหยาก็ได้ออกรถ อี วี ในรุ่น Air แม้ว่าตอนงาน Motor Expo จะเงียบๆ แต่ได้ข่าวว่ายอดจองนั้นก็เกินคาดอยู่เหมือนกันนะ ตั้ง หกสิบสาม คันแน่ ถือว่าเยอะอยู่เมื่อเทียบกับแบรนด์ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆ นั่นเอง ส่วน Mercedes-Benz ก็จะมี G-Class เวอร์ชัน อี วี ในชื่อ จี ห้าแปดศูนย์ with อี คิว Technology ที่คราวนี้จะมาพร้อมกับ Tank Turn หันกลับได้ทันใจ เสริมด้วยขุมพลัง อี วี ครั้งแรกของ G-Class อีกด้วย หลังจาก อี คิว เอส เอส ยู วี ได้เปิดตัวแล้ว คราวนี้เพื่อตอกย้ำศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่ง จึงได้เปิดตัวเวอร์ชัน Maybach ที่มาพร้อมกับภายในหรูจัดเต็ม หรูจริงไหม ลองไปนั่งดูแล้วจะเข้าใจครับ นอกจากมี จี ซิก แล้ว XPeng ก็ยังมีรุ่น เอ็กซ์ ไนน์ เอ็ม พี วี หรูนิยามใหม่ที่มาเป็นแบบท้ายลาด และห้องโดยสารนั้นใหญ่โตสะใจมากๆ แถมเบาะแถวสามนั้นเอนได้สะใจสุดๆอีกด้วย ส่วน Volvo ก็ได้เปิดตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ซึ่งจะเป็น เอส ยู วี เรือธงที่จะมาพร้อมกับพลังงานไฟฟ้า แม้ดีไซน์จะอนุรักษ์นิยม แต่เขาบอกเลยว่าเทคโนโลยีเพียบ ถ้าเสียดาย Sealion หก ที่ยังเป็นแค่ Plug-in Hybrid บี วาย ดี ก็มี Sealion เจ็ด ที่เป็น อี วี ล้วนๆ มาพร้อมกับดีไซน์สไตล์ซิลที่จะมาในรูปแบบของ crossover แถมราคานั้นยังคงเข้าถึงง่ายสไตล์ บี วาย ดี เช่นเคย ส่วนคันนี้จะเรียกว่า crossover หรือกระบะดี เพราะว่า Deepal อี ศูนย์ เจ็ด ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์แปลกแหวกแนว และภายในสุดคลีน ชอบหรือไม่ไปดูกันเอาเองนะครับ เผยโฉมมาพักหนึ่ง ในที่สุด Aion V ก็ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการ มาพร้อมความอเนกประสงค์ทั้งโต๊ะและตู้เย็น โดยมีต่อธนภพมาเป็นพรีเซนเตอร์ ในเมื่อรถ อี วี กำลังบูม ทางฝั่งพระนครยนตการก็ได้นำ Leapmotor มาลองตลาดด้วยรุ่น ซี สิบ หรือ ซี สิบ ที่คราวนี้มีดีไซน์เรียบง่ายก็จริง แต่การขับขี่นั้นได้ข่าวว่าโอเคอยู่นะ ปิดท้ายด้วยแบรนด์จีหลีที่เอา Galaxy อี ห้า หรือ อี เอ็กซ์ ห้า เข้ามาขาย แม้ว่าดีไซน์จะเรียบง่าย แต่คราวนี้ก็ได้ธนบุรีพาณิชย์มาดูแลแบรนด์นี้โดยเฉพาะ แต่จะโอเคหรือไม่ต้องรอดูกันยาวๆ และนี่คือรถยนต์ อี วี ทั้งหมดที่เปิดตัวในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ มาลุ้นกันว่าปีหน้าจะมีกี่คัน โปรดติดตามกันได้เลยนะครับ